รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฝันว่าตัวเองว่าอยากจะไปเป็นนักกีฬาอาชีพแล้ว สุดท้ายไปขี่กับเด็กอายุ สิบสอง ก็ความจริงก็ปรากฏว่าสู้เขาไม่ได้ครับ ความว่ารักจักรยานชอบจักรยานไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นนักกีฬาทั้งชีวิตผมเชื่อว่าธุรกิจนี้วันหนึ่งต้องมีแน่นอน ผมไม่เคยบอกตัวเองว่าผมทำไม่ได้ แต่ผมจะบอกตัวเองว่าผมจะทำให้ได้ และผมต้องทำให้ได้
สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์ แปรงสีฟันซิสเทมมา มิตซูบิชิแอททราส เมโกคลินิก ซีวิลล่า พูวิลล่า หัวหิน สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียน รายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ที่จะจุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจ ให้คนรุ่นใหม่รวยได้ กับธุรกิจนำเข้าและจำหน่ายรถจักรยาน จากจุดเริ่มต้นของนักปั่นวัย สิบแปด ปี ที่มุ่งมั่นในการปั่นจักรยาน จนคว้าแชมป์ประเทศไทยได้สำเร็จ และด้วยความฝัน เขาจึงออกเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปพิสูจน์ความสามารถระดับมืออาชีพ แต่ฝันกลับไม่เป็นดังหวัง เมื่อหนทางไม่ง่ายอย่างที่คิด เขาจำต้องหันหลังให้กับเส้นทางนักปั่นระดับโลก แต่ด้วยความรักในจักรยาน เขาจึงพลิกโอกาสผันตัวเองสู่อีกหนึ่งเส้นทางฝัน กับธุรกิจนำเข้ารถจักรยานแบรนด์ดังระดับโลก กลายเป็นผู้รวบรวมจักรยานแบรนด์ดังไว้มากที่สุดในประเทศ ส่งขายไปยังภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และกว่าร้อยแห่งทั่วประเทศ กับยอดขายปีละกว่า ห้าพัน คัน สร้างรายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท เขาทำได้อย่างไร ตามพิธีกรของเราไปพบกับอายุน้อยร้อยล้าน นพดล พิริยะกุล พิริยะ อินเตอร์เนชั่นแนล
โหน้องยิปเป็นไงบ้างคันนี้เหมาะกับผมไหมครับอืม
โหพี่ก้องดูดีมากเลยอะพอพี่ก้องมาวางอะพี่ก้องดูออกไปยี่สิบปีดูเก๋ไก๋มีสไตล์มากเลยพี่
เออ ครับ อืม นี่ชมผมใช่ไหมครับ
ชมรถ <laughs> แต่อยากจะบอกว่าเดี๋ยวนี้มีจักรยานเท่อย่างเดียวไม่พอนะพี่ก้องมันต้อง top form มีทุกอย่างมีทั้ง
อ่า ครับ
accessory หมวกอะไรเอ่ยดูอย่างยิบนี่เป็นต้น
ไม่พอน้องยิปมันต้องเข้ากันหมดนะครับหมวกเสื้อรองเท้าเข็มขัดกระเป๋าเบาะทุกอย่างต้องมีต้องจัดเต็มครับเอาอันไหนตามสบายเลือกได้เลยครับ
อืม จริงเหรอ ไม่หักเงินเดือน
ระดับพี่ไม่ต้องพกตังค์ครับน้องยิป
จริงเหรอคะ
ขอเลย
ถูกต้องค่ะ
อายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้ครับเป็นอดีตแชมป์จักรยานแห่งประเทศไทยนะครับหันเหมาเป็นนักธุรกิจครับปัจจุบันธุรกิจจักรยานของเขาสู่ธุรกิจร้อยล้านเรียบร้อยแล้วครับ
อืม อืม ค่ะ ถูกต้องแล้วก็มาเจอเราในรายการตอนนี้ว่าไม่ควรรอช้านะ
ครับ
ไปหาเขาเลยดีกว่าค่ะ
ไปขอจักรยานฟรี คุณป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้และนี่แหละครับอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้ครับผู้นำเข้าแบรนด์ระดับโลกมากที่สุดในประเทศไทยครับพิริยะอินเตอร์เนชั่นแนล
ค่ะ อืม ตบมือเลย
เรียกว่าแบรนด์ระดับโลกครับไม่ทราบตอนนี้พิริยะ อินเตอร์เนชั่นแนล carry ทั้งหมดกี่แบรนด์นะครับ
ตอนนี้เรามี ยี่สิบสอง แบรนด์ครับ
ยี่สิบสองแบรนด์
โหเยอะมาก
ครับ มีเซอรี่
ค่ะ
มี Bridgestone มี Rocky Mountain นะครับ
ค่ะ
มีเซลซ่า แล้วก็มีบัสโซนะครับ
ครับ
รายได้ปีที่แล้วนี่คือขายยอดขายจักรยานไปทั้งหมดกี่คันคะ
ครับ ประมาณ ห้าพัน คันครับ
ห้าพันคันไอ้ห้าพันคันที่ว่าเนี่ยสร้างรายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ทั้งหมดของธุรกิจก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านครับ
โอ้โหขายจักรยานคือจักรยานอยู่นี้คือไม่ใช่กีฬาเป็นไลฟ์สไตล์ด้วย
นี่ไง
ครับ สำหรับผมนะครับ ผมว่ามันเป็นยานพาหนะที่พาเราจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง แต่จักรยานมันใช้แรงคน
อือหือ
เป็นคนพาไป ผมว่านี่คือเสน่ห์ของมัน คือเราได้เปลี่ยนวิวตลอด มันเลยเป็นทำให้เป็นกีฬานี้เป็นเป็นที่แพร่หลายอะครับ
อือหือ
ครับต้องเรียนถามครับคุณบาสเองทำธุรกิจตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสอง ครับ
อายุยี่สิบ
อู้
ครับ
สอง
เปาะมากอืม
ใช่ครับ
ที่บอกว่าคันหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยเวลาพูดเนี่ยคนก็เชื่อไหม
คิดไม่ออกเลยอะ
เมื่อย้อนไป สิบหก ปีที่แล้ว จากการคันแรกผมนี่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเนี่ย มันแพงมากครับ
แล้วปัจจุบันตอนนี้จักรยานคันที่ว่าเจ็บๆสวยๆ
แบบให้เจ็บให้โดนเลยนะฮะ ก็สักมีหลักแสนนะครับ
อืม
พูดไปเนี่ยคุณผู้ชมของผมหลายๆคนก็คงไม่เชื่อจักรยานเนี่ยที่ว่าขายให้เป็นร้อยล้านเนี่ยคุณบาสพาไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
อืม
ได้เลยครับ
นี่
คันนี้บึกบึนดูมีสไตล์
คือนี้คันนี้คือแบรนด์ยี่ห้อ Rocky Mountain นะครับ เป็นแบรนด์ของประเทศแคนาดา อันนี้เป็นรถจักรยาน
อ่า
Mountain Bike แบรนด์ Rocky Mountain นี่เป็นแบรนด์แรกที่ผมไปจีตามจีบแบรนด์นี้มา
อือหือ
สาม ปี เราเป็นตัวแทนประเทศไทย สิงคโปร์ มาเลและอินโดนีเซีย คันนี้คือเป็นเฟรมคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ น้ำหนักเบา
ค่ะ
มีโช้คที่เป็นรีโมทนะครับว่าเวลาพี่ก้องจะขี่ทำความเร็วก็กดรีโมทได้เลยครับ
ครับสนนราคาเขาอยู่ที่
ตัวนี้คันละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ ขายได้ปีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คันครับ
โอ้ย
ร้อยห้าสิบคัน
พี่คุณไปสิ
จากคันนี้ไปแล้วคันไหนต่อดีครับ
ครับ พาไปดูจักรยาน Surly ครับ
นี่
อ่าคันนี้แหละครับ
ครับผม คันนี้เป็นตัวที่ขายดีที่สุดของเราณวันนี้นะ
อ๋อ
ถ้าเป็นจักรยานทั้งคันนะครับ เราขายปีละพันคัน
พันคัน
อ่าฮะ
ครับแต่ถ้าเฟรมเฟรมอย่างเดียวนี่คือขาย
ที่เหลืออีก
สี่พัน กว่าเฟรม
อืม
แบรนด์นี้คือแบรนด์อะไรครับ
แบรนด์ Surly ครับ เป็นรถ touring เบอร์หนึ่งของโลกครับ
ครับ
ค่ะ
touring เป็นจักรยานที่ขี่พาตัวเองไปเส้นทางไกลๆนะครับเวลาเราขี่เนี่ยทำให้เรารู้สึกนุ่มสบายไม่เจ็บหลัง
ค่ะ อ่าฮะ
เบ็ดเสร็จเลยถ้ารถเดิมๆนะฮะมาจากโรงงานก็คันละประมาณ สี่หมื่น กว่า แต่ลูกค้าเขาจะแต่งกันตกไปคันละ
ค่ะ
เจ็ดแปดหมื่น นะครับ
เป็น mountain แล้วเป็นแบบ touring แล้วเอาแบบซิ่งซิ่งอ่ะซิ่งซิ่ง
ครับ
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน
ได้ครับ
มีเหตุผลกัน
เอ
นี่
กี่ร้อยอย่าง
สีแดงแรงฤทธิ์
มีจุดหมายปลายทาง
ตัวนี้เป็นจักรยาน Bridgestone นะครับเป็นแบรนด์ที่ยัง
ค่ะ
handmade โดยคนญี่ปุ่นที่โรงงานญี่ปุ่น ก็คือเป็นจักรยานสั่งตัด
ครับ
สำหรับเจ้าของคนนั้นคนเดียว เพราะว่าสรีระแต่ละคนไม่เท่ากัน ที่ออฟฟิศเราจะมีเครื่องเครื่องวัดนะครับ เครื่อง fitting พี่ก้องก็เข้าไปนั่งวัดความยาวความสูง
ค่ะ
ข้อมูลเราก็ไปโผล่ที่ประเทศญี่ปุ่น สุดท้ายก็คือจะมีชื่อเจ้าของมาจากโรงงานเลย เราเป็นเจ้าแรกในโลกครับ ที่ญี่ปุ่นให้เครื่องวัดมา
เฮ้ย
อยากจะมีจักรยานที่เกิดขึ้นมาเพื่อเราเนี่ยครับ
ครับ
ค่ะ
ต้องใช้ตังค์ประมาณกี่บาทครับ
ถ้าตัวนี้ก็ สี่แสนสี่ ครับพี่ก้อง
ไม่แพงพี่
สี่แสนสี่ครับโอ้โชคดีนะครับ
ปัจจุบันตลาดจักรยานทั่วโลกมีมูลค่าสูงกว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ ซึ่งนอกจากจะเป็นการออกกำลังกายแล้ว ยังบ่งบอกถึงไลฟ์สไตล์อีกด้วย แล้วมาดูกันดีกว่าค่ะว่าจักรยานแบรนด์ดังที่คนทั่วโลกนิยมมีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่เบียงคี้แบรนด์จักรยานอิตาลีที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และอยู่ในเทรนด์ของคนที่รักการปั่นจักรยานมาอย่างยาวนาน ต่อกันที่เทรคแบรนด์อเมริกาที่โด่งดังจากการที่แลนซ์อาร์มสตรองนำไปแข่งจนได้แชมป์ตูร์เดอฟรองซ์ถึง เจ็ด สมัย ปิดท้ายด้วย แอล เอ Bicycle แบรนด์ไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลก และยังเป็นผู้นำตลาดจักรยานในประเทศอีกด้วย เห็นไหมคะว่าถ้าเราสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของกลุ่มเป้าหมายได้ ก็มีโอกาสเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้อย่างแน่นอน โอ้ว้าว
อย่างที่บอกพี่ก้องสมัยนี้เขา customize แบบว่าจักรยานเองแล้วเลือกได้อย่างแรกที่ต้องเลือกเลยแน่นอนมากๆคือเรื่องของเบาะ
ครับ
เบาะจักรยานแบรนด์นี้เป็นเบาะจักรยานเบอร์หนึ่งของโลก เพราะเบาะตัวนี้มันทำให้นั่งสบายขึ้น ฟิสิกส์เขาออกแบบมาทั้งหมดสามแบบ งูกิ้งก่าและกระทิงดูจากการก้มของ สรีระ
ว่าเราเป็นงูเราเป็นกิ้งก่า
ถูกต้องครับ แพงสุดก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับใบหนึ่ง
เชื่อพี่ขายไม่ออก
จริงเหรอ จริงเหรอถามเขาไหมว่าแต่พี่ขายได้ขายได้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่มีทางไม่มีทางขายไม่ดี
ก็ปีหนึ่งก็สักห้าพันใบครับ
ก็ไม่มีใครซื้อป่ะ
ห้า พันใบโอ้โห
ความสำเร็จ เกิดจากการทุ่มเทฝึกซ้อมที่หนักกว่า และพยายามมากกว่าคนอื่น แลนซ์ อาร์มสตรอง
ความว่ารักจักรยานชอบจักรยานไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นนักกีฬาทั้งชีวิตเป็นไม่ได้แล้วมืออาชีพงั้นขอเป็นมืออาชีพอีกแบบด้วยกันแต่อยู่ในเบสของจักรยาน
สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์ มิตซูบิชิ แอททราจ
เหมือนผมต้องแบกความคาดหวังของคนในตระกูลคนที่บอกเราว่าอย่าทำนะไปเรียนหนังสือพ่ออยากจะบอกลูกไว้หนึ่งอย่างพ่อก็มาจากไม่มีอะไรแต่คนเราเนี่ยเมื่อเชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลแล้วคุณพ่อก็ตบไหล่ผมแต่พ่อเชื่อว่าลูกทำได้
จากอดีตแชมป์จักรยานประเทศไทย สู่ธุรกิจนำเข้าอุปกรณ์และรถจักรยานรายใหญ่ของประเทศ มียอดขายปีละกว่า ห้าพัน คัน จุดเริ่มต้นของเขาเป็นอย่างไร ไปติดตามชมพร้อมกันครับ
ถามจุดเริ่มต้นหน่อยละกันว่าเปลี่ยนจากการเป็นนักกีฬาค่ะมาเป็นนักธุรกิจได้ยังไงคะเรื่องราวมันเริ่มต้นยังไง
ผมอยู่ในฐานะครอบครัวปานกลางนะครับคุณพ่อเป็นข้าราชการคุณแม่ก็เปิดร้านขายของอยู่ต่างจังหวัดจะมีจักรยานต่างประเทศที่เรียกว่า
ค่ะ
mountain bike ในคันละหมื่นกว่าบาทเนี่ย
อืม
พ่อแม่ผมเนี่ยนึกภาพไม่ออกจริงว่าหน้าตาเป็นยังไงผมต้องแลกมาด้วยการสอบได้ที่หนึ่ง สองเทอมซ้อนวันแรกเป็นความประทับใจมากในวงการจักรยานคือผมติดรถเขาไปแข่งก็งานเปิดตัวตอนเจ็ดโมงเช้า
อืม
พวกมืออาชีพก็เดินเข้ามาแล้วเขาบอกน้องน้องไม่มืออาชีพไปอยู่ข้างด้านด้านหลังมันเกะกะพี่
อืม
โอ้โห
คือตอนนั้นเขาชี้วัดกันด้วยเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็อุปกรณ์เขาก็มาเป็นทีมอาชีพนะครับเขามีสปอนเซอร์นู่นนี่นั่นรถเขาดูดีมากผมก็เอาแหละฉันจะขี่ตามแกฉันจะไม่ขี่ตามใครจะขี่ตามแกเนี่ยผลการแข่งขันจบมาผมได้ที่สอง
โอ้โห
แล้ววันที่ขึ้นไปรับถ้วยเขาก็มองหน้าผมแล้วบอกนายเยี่ยม
อ่ เออ
วันนั้นเป็นวันที่ชื่อผมได้เกิดในวงการจักรยาน
การจะเป็นแชมป์ประเทศไทยได้เนี่ย
ครับ
ต้องทำยังไงต้องแข่งยังไงอะครับ
ผมตื่นตีสี่มาวิ่งสิบกิโลแล้วก็ปั่นจักรยานจากบ้านที่จอที่จอมบึงไปราชบุรีไปกลับก็ประมาณแปดสิบโลแล้วกลับมาซ้อมอีกวันละประมาณห้าสิบโลหนึ่งปีใช่ไหมครับก็มีห้าสนามเราก็ต้องสะสมคะแนนไปเรื่อยจนคะแนนสูงสุดก็ได้เป็นแชมป์ประเทศไทยครับได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานของสมเด็จสมเด็จพระบรมก็เป็นรางวัลแห่งความภูมิใจเกียรติยศของชีวิตแล้วครับของวงตระกูลด้วยฝันว่าตัวเองว่าอ่ะอยากจะไปเป็นนักกีฬาอาชีพแล้วดูซิว่าจะเป็นยังไงก็เก็บกระเป๋าไปต่างประเทศที่ประเทศเบลเยียมครับผมก็เอาแหละ
ฮัลโหลวิ่งสกิล อืม ค่ะ อืม
คุณแม่ขอตังค์หน่อยคงนึกว่าผมมากรุงเทพก็ให้เงินมา สามหมื่น บาทหมดค่าตั๋วไป สองหมื่นสองพัน แล้วเหลืออยู่ แปดพัน ไปถึงเบลเยียมชีวิตไม่เคยคิดว่าจะกินข้าวหักนะฮะคือเศษข้าวที่เขาไปทำเป็นโจ๊กนะฮะ
อ่า
คือผมก็ล้างจานทุกวันนะฮะก่อนหน้านั้นใช่ครับล้างจานจนมือเปื่อยจนวันหนึ่งก็เจอเพื่อนคนเบลเยียมพาไปร้านจักรยานอของเอ็ดดี้เมิร์กเอ็ดดี้เมิร์กเนี่ยเป็นคนเบลเยียมแชมป์ตูร์เดอฟรองซ์ห้าสมัยโหดีใจมากเดี๋ยวจะไปคัดตัวแล้วจะไม่ล้างจานแล้วสุดท้ายไปขี่กับเด็กอายุสิบสองก็ความจริงก็ปรากฏว่าสู้เขาไม่ได้ครับ
ตอนอยู่เบลเยียมเลย เออเออเออ เฮ้ย
เขาไม่เน้นอุปกรณ์แต่เขาสอนคนพัฒนาการเรื่องเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาแต่เพียงแต่คนไทยณวันนั้นพูดกันแต่เรื่องอุปกรณ์ไม่เคยมามองว่าคุณต้องกินยังไงตอนนั้น
เออ
apply ไปเรียนหนังสือก็เรียนไม่จบตังส่งตัวเองก็แย่ที่ผมจะกลับสองเดือนผมไปร้านจักรยานร้านหนึ่งแล้วก็เห็นฝรั่งเขายืนต่อแถวในร้านฝรั่งเนี่ยอะไรที่เขาเป็นนิดหน่อยเนี่ยเขาจะไปหามืออาชีพผมก็ไปดูรถคุณไม่เป็นไรเลยนะ
อืม
สักพัก manager เดินมาไกลๆ you มาทำอะไรกับลูกค้าไอลูกฝรั่งคนนี้พูดภาษาฝรั่งเศสให้น้องคนเนี้ยซ่อมจากให้ผมได้เนี่ยได้แล้ว
อืม
เยี่ยมมากเลย you ทำไมทำจักรยานเป็น อยากหางานทำไหมเนี่ยอาทิตย์หน้าว่างยังวันนี้ก็ว่างเลยครับ <laughs> ณวันนั้นผมมีความรู้สึกว่าความว่ารักจักรยานชอบจักรยานไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นนักกีฬาทั้งชีวิตรักจักรยานได้อยู่เป็นไม่ได้แล้วมืออาชีพ
อืม
งั้นขอเป็นมืออาชีพอีกแบบด้วยกันอย่างอื่นด้วยกันแต่อยู่ในเบสของจักรยาน
อ่า จากนักกีฬาอาชีพตอนนี้เบียงเข็มมาเนี่ยมาเป็นนักธุรกิจแล้วเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องจักรยานเนี่ยค่ะตอนเริ่มต้นเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วผมก็ไม่มีตังค์นะฮะมีเงินกลับมาจากต่างประเทศก็อยู่หลักแสนบาทก็ไปกราบเท้าคุณป้าคุณน้าคุณแม่ได้เงินรวมทั้งหมดอีกหกแสนบาทรวมเป็นแปดแสนบาททำธุรกิจเริ่มต้นเหมือนผมต้องแบกความคาดหวังของคนในตระกูลคนที่บอกเราว่าอย่าทำนะไปเรียนหนังสือไปทำงานให้จบไปไปทำงานบริษัทดีๆจะมาทำทำไมพ่อก็บอกว่าเอาแหละ
ค่ะ
พ่อเชื่อพ่ออยากจะบอกลูกไว้หนึ่งอย่าง พ่อก็มาจากไม่มีอะไรแต่คนเราเนี่ยเมื่อเชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลแล้วคุณพ่อก็ตบไหล่ผมแต่พ่อเชื่อว่าลูกทำได้ วันนั้นมันเป็นเหมือนการปลดพันธนาการของชีวิตผมฮะวันแรกที่ไปขอแบรนด์เมืองนอกขอโอเคขอ
แรง
Marketing Plan คุณหน่อยอะไรคือ Marketing Plan ผมไม่เข้าใจถูกต้องครับตอนนั้นก็มีโต๊ะโต๊ะแดงอยู่ตัวก็คือเก้าอี้ทานก๋วยเตี๋ยวนั่นคือโต๊ะทำงานผม
ไม่รู้จักเออ เออ
ลูกค้าอยากมาออฟฟิศเราโหเราอายมากเลยจนแบรนด์ที่เราได้แบรนด์แบรนด์แรกก็คือแบรนด์หมวกใช่ไหมฮะหมวกของอิตาลีจนฝรั่งเนี่ยเขาแวะมาที่ไต้หวันแล้วเขาบอกโอเค
ค่ะ
you เดี๋ยวฉันจะไป visit you ที่เมืองไทยก็เมลไปบอกเขาก่อนจะมาว่าออฟฟิศฉันน่ะ renovate อยู่นะแต่ฉันจะจองโรงแรมแชงกรีล่าให้อยู่สามวันผมต้องควักเงินอีกไปจองแชงกรีล่าให้เขา
เป็นหมื่นนะเนี่ย
ถูกต้องครับคืนละหมื่นกว่าบาทจำได้หมื่นสี่พันกว่าบาทสามคืนโอ้โหตอนนี้ฝรั่งก็โอเคงั้นพาไปดู dealer you หน่อยดิ dealer you ไม่มีครับผมก็ไปร้านจักรยาน
อืม
ไปยืนข้างหน้าแกล้งเป็นเหมือนลูกค้าไอเฮียเขาไอ้ฝรั่งไอ้คนนี้มันมาทำไมวะจนเขาบินกลับไปเราก็คุยกันต่อเขาบอกว่า
เออ
you เป็นคนเข้าใจใน product ผมให้คุณทำได้ของเข้ามา
ค่ะ
ไปขายยังไง
เออ
เต็มบ้านเลยแปดร้อยกว่าใบผมใช้เวลาขับรถทั่วประเทศประมาณเจ็ดเดือนนะ
เฮ้ย
เจ็ดเดือน
ครับเรามีความรู้สึกว่าตอนนี้เราเป็นนักกีฬาเราอยากได้แชมป์ประเทศไทยเราก็ซ้อมจริงๆวันนี้แค่จักรยานก็แค่ไปทำ
อืม
present ให้ได้ให้เขาเข้าใจได้ว่าสินค้ามันดีจริงๆผมต้องขับไปให้ได้ให้มันต้องมีร้านซื้อผมมั่งอ่ะ
อืม
สุดท้ายผมก็ทำได้จริงๆ
การที่เป็นตัวแทนจักรยานได้เนี่ยต้องมียอดสั่งเท่าไหร่ต้องมีตังค์กี่บาท
อืม
แบรนด์หนึ่งต้องใช้เงินประมาณห้าล้านถึงสิบล้าน
โอ้โหแบรนด์เดียวเนี่ยฮะ
ใช่ครับผมใช้เวลา สองถึงสาม ปี
ครับ
ถึงได้เป็น Rocky Mountain
การซื้อจักรยานคันละบอกว่าแสนสองแสนสี่หมื่นห้าหมื่นเนี่ย
ครับ ครับ
มันขายยากไหมครับ
ณวันนั้นคนพูดถึงจักรยานก็น้อยมากแล้ว
ค่ะ
แล้วมาถามมารู้ราคาแล้วสองหมื่น
อืม
ไม่ซื้อไม่ซื้อไปตีกอล์ฟดีกว่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าธุรกิจนี้วันหนึ่งต้องมีแน่นอนต้องเกิดแน่นอนถ้าผมจะต่อยต้องอัปเปอร์คัตเข้าเป้าอย่างเดียว
ค่ะ
ผมต้องเลือกสินค้าที่ตรงกับความต้องการณตรงนั้นจริงๆวันนี้เรากล้าบอกได้เราเป็นบริษัทที่เลือกสินค้าตรงกับความต้องการของตลาดมากที่สุด
อืม
ถ้าเราหยุดพัฒนาตัวเองเมื่อไหร่ เราก็จะถอยหลังเมื่อนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา สุรสิทธิ์ ติยะวัชรพงศ์
สิบปีที่แล้วเราบอกคนอื่นว่าเราอยากทำแบบนี้ไม่มีใครที่จะฟังเราเลยแต่วันนี้เราเอาภาพกับเรื่องจริงไปกลบคำพูดเราวันนั้นผมดีใจตรงนี้ที่ผมได้ทำเหมือนที่ผมพูดไป
เทคนิคร้อยล้านกับ เอส ซี บี sme ธุรกิจนำเข้ารถจักรยานของอายุน้อยร้อยล้านในวันนี้เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่เป็นที่ต้องการของตลาด ซึ่งเป็นกลุ่มนักขี่จักรยานที่มีอยู่ทั่วประเทศ และกำลังขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ซึ่งอายุน้อยร้อยล้านของเรามีเทคนิคง่ายๆ ในการทำธุรกิจไปสู่ร้อยล้านมาบอกกันครับ
คุณบาสครับตอนนี้ธุรกิจของคุณบาสเป็นตัวแทนนำเข้าแบรนด์ดังๆจากทั่วโลกหลากหลายแบรนด์มีเคล็ดลับในการให้ประสบความสำเร็จยังไงบ้างครับ
ก็เราเลือกจากสิ่งที่เรารักครับพี่ก้องครับเรารักอะไรเราก็เลือกแบบนั้น
จากการเป็นนักกีฬาอาชีพอะครับแตกต่างจากการทำธุรกิจอย่างไรบ้างครับ
ตอนที่เราเป็นนักกีฬานะครับเราก็ดูแลตัวเราคนเดียวกับจักรยานหนึ่งคันแต่การเป็นเจ้าของธุรกิจต้องดูแลธุรกิจคู่ค้าพนักงานและก็การเงินด้วยครับอย่างธุรกิจนำเข้านะครับต้องการความคล่องตัวในการทำธุรกรรมกับต่างประเทศและการที่เรามีที่ปรึกษาทางการเงินที่ดีแนะนำทุกอย่างที่ดีที่สุดเช่นผมจะโอนเงินต่างประเทศก็ผ่าน internet banking ได้เลยซึ่งสะดวกขั้นตอนไม่ยุ่งยากสามารถทำธุรกรรมด้วยตัวเองทำให้ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายนอกจากนี้ยังมีวงเงิน โอ ดี ให้เราสำรองในการทำธุรกิจถ้าเราไม่ใช้ก็ไม่เสียดอกเบี้ยก็ทำให้ธุรกิจเราเนี่ยก้าวสู่ร้อยล้านได้ง่ายดายขึ้นครับ
สนับสนุนโดยแปรงสีฟันซิสเทมมา
ทำมันให้จริงๆทำมันเยอะที่สุดผมไม่เคยบอกตัวเองว่าผมทำไม่ได้แต่ผมจะบอกตัวเองว่าผมจะทำให้ได้และผมต้องทำให้ได้
ตลอดเส้นทางกว่า สิบ ปีที่ต้องเผชิญทั้งคำดูถูกและถูกปฏิเสธจากผู้คนรอบข้างแต่เขาไม่เคยยอมแพ้พิสูจน์ตัวเองจนประสบความสำเร็จในธุรกิจที่รักอะไรคือแรงผลักดันให้เขาก้าวผ่านทุกปัญหาไปได้ไปติดตามพร้อมกันครับ
พี่ก้องคะทานอะไรรองท้องก่อนไหมคะเพชรพกขนมที่พี่ก้องชอบมาฝากด้วยค่ะ
รู้ใจจริงๆกำลังหิวพอดีเลยครับ
งั้นพี่ก้องทานให้หมดเลยนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องกลิ่นอาหารนะคะเพราะเพชรพกตัวช่วยเพิ่มความมั่นใจมาให้พี่ก้องด้วยค่ะ
โหดูแลกันขนาดนี้สงสัยต้องขึ้นเงินเดือนให้แล้วล่ะครับ
พี่ก้องพูดแล้วนะคะ
อืม
มาถึงวันนี้แล้วอะพี่บาสภูมิใจขนาดไหน
ผมผมภูมิใจในตัวผมขนาดไหนผมมีความรู้สึกว่า ดีใจที่เรา ได้ทำอะไรด้วยตัวเองแล้วสำเร็จในที่เราตั้งใจไว้สิบปีที่แล้วเราบอกคนอื่นว่าเราอยากทำแบบนี้
อืม
เราพูดแบบนี้ไม่มีใครคิดจะฟังเราเลย
อืม
แต่วันนี้เราเอาภาพกับเรื่องจริงไปกลบคำพูดเราวันนั้นผมดีใจตรงนี้ที่ผมได้ทำเหมือนที่ผมพูดไป
ผมว่าไอ้ความรู้สึกเนี้ย มันไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้นะเพราะการที่เราเป็นนักกีฬาด้วย
อันนั้นผมเชื่อเรื่องนั้นมาตลอดเพราะว่าตอนที่ผมเป็นนักกีฬารุ่นพี่ผมคนหนึ่งที่เป็นโค้ชก็บอกว่าคนอื่นเขาซ้อมแกก็ซ้อมคนอื่นเขาไปกินข้าวแกกินข้าวเสร็จแล้วแกไปซ้อมนะคนอื่นเขาซ้อมซ้อมแกก็ซ้อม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 แกจะเป็นแชมป์นั่นหมายความว่าแกทำมากกว่าคนอื่นผมก็เอาความตรงนี้เอาแหละจะเป็นคนขี้แพ้เหรอแกจะเป็นคนขี้แพ้จริงๆใช่ไหมบาสเรื่องอื่นแกไม่แพ้ทำไมแกต้องแพ้เรื่องนี้
ตอนนี้มีแบบว่าน้องๆพี่ๆทุกคนหลายคนมากๆที่นั่งดูพี่บาสอยู่มีอะไรจะแนะนำเขาหรือพูดกับเขาบ้างคะ
ทุกคนมีสิทธิ์จะฝันได้ฮะ
ค่ะ
มีสิ่งหนึ่งที่ผมมีก็คือผมทำมันให้จริงๆทำมันเยอะที่สุดทำทำทำแล้วก็ทำ
อืม
ผมไม่เคยบอกตัวเองว่าผมทำไม่ได้แต่ผมจะบอกตัวเองว่าผมจะทำให้ได้และผมต้องทำให้ได้ทุกคนมีความโดดเด่นของตัวเองนะครับเพียงแต่ต้องหาตัวเองให้เจอผมแค่เก่งในเรื่องจักรยานและเข้าใจมันเพียงแต่พลิก สิ่งที่รักที่ชอบเป็นสัมมาอาชีพได้จริงๆ ถ้าคนธรรมดาอย่างผมทำได้ ทุกคนก็ทำได้ครับ
หลายคนบอกว่าความฝันก็เปรียบเหมือนกับการปั่นจักรยาน เพราะระหว่างสองข้างทาง ต้องพบเจอกับความเหนื่อยยากลำบาก จนหลายๆคนถอดใจก่อนจะถึงจุดหมาย แต่จะมีสักกี่คนที่ไม่ย่อท้อ จากอดีตแชมป์จักรยานผู้ผิดหวังในเส้นทางระดับโลก แต่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา มุ่งมั่นอยู่กับสิ่งที่รักต่อไป พาธุรกิจที่เกิดจากใจที่รักในจักรยานเข้าเส้นชัยได้สำเร็จ กลายมาเป็นผู้นำเข้ารถจักรยานแบรนด์ดังมากที่สุดในประเทศ สร้างรายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท อายุน้อยร้อยล้าน นพดล พิริยกุล
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป แต่จะเหลือสักกี่ร้อยคน ที่ยังค้นหาทางนั้นอยู่